คนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก ด้วยวิธี ไปตัดกระเพาะ คือ กรุณาฟัง ที่อาจารย์เอ๋อยากจะเตือนนิดนึงนะ ไอ้วิธีการลดน้ำหนักด้วยวิธีการตัดกระเพาะเนี่ย คือเอ๋ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่ ประเทศไทยอ่ะยังไม่นิยมวิธีการลดน้ำหนักด้วยการตัดกระเพาะ ก็คือ ตัดตัดกระเพาะออกไป ทำให้กินอาหารแบบปกติไม่ได้ กินได้แต่อาหารเหลวๆ แล้วก็ไม่สามารถย่อยอาหารได้ วิธีการตัดกระเพาะเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะว่า มันไม่สามารถดูดซึมได้อะ ก็คือ ไม่สามารถทานอาหารแบบปกติได้ ไม่สามารถทานอาหารแบบปกติได้ แล้วก็ไม่สามารถ ทานอาหารแบบปกติได้นะ ปกติที่เราทานเนี่ย แล้วก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไปตัดกระเพาะอาหารเนี่ย มันจะมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ หนึ่งอ่ะ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทานอะไร เยอะมากอ่ะ เอ๋เพิ่งเข้าใจนะว่าการที่มนุษย์มีลำไส้ยาวเนี่ย มันเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษ เพราะการที่มนุษย์เนี่ยมีลำไส้ที่ยาวเนี่ย เราสามารถดูดซึมสารอาหารจากอาหารที่ทานได้ค่อนข้างเยอะ แต่ มนุษย์ที่เกิดมามีขนาดลำไส้ที่สั้นก็มี ซึ่ง ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ไม่ไม่ดี มี นักกินจุ เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นอะที่ว่าเขากินเก่งมากเลยนะ เขาเป็นนักกินจุอะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่กินเก่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า พ่อกับแม่เขาอะเลิกกัน เพราะว่าตัวแม่เนี่ยเป็นคนที่กินจุมาก แต่ทำไมไม่อ้วน เป็นคนที่กินจุมากเลยนะ แต่ไม่อ้วน ทีเนี้ยเขาก็ลองลองเข้าใจไหมว่าคนญี่ปุ่นอะมันไฮเทคโนโลยีอะเขาก็ลองลองไปให้หมอตรวจสภาพร่างกายเนี่ยแหละ พบว่าผู้หญิงคนนี้มีขนาดลำไส้ที่สั้นมากกว่าคนทั่วไปอะครึ่งหนึ่งเลย เหมือนคนทั่วไปลำไส้อาจจะยาวสี่ ผู้หญิงคนนี้ลำไส้ยาวแค่สอง แล้วผู้หญิงคนนี้กินเก่งมาก บอกได้เป็นคนที่ เขากินเก่งมาก แต่เขาไม่อ้วน สาเหตุที่กินเก่งแล้วก็ไม่อ้วน เพราะว่าลำไส้มันสั้น การดูดซึมสารอาหาร ดูดซึมไขมันสารอาหารน้ำตาลแป้งเนี่ย มันเป็นไปได้น้อย เขาก็เลยไม่อ้วน แต่ลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ใช่ลักษณะที่ดีนะ สัตว์ที่มีลำไส้ยาวเนี่ยจะสามารถ ขยายเผ่าพันธุ์ได้ดีกว่า นั่นก็คือปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดลำไส้ที่ยาวมาก เพราะฉะนั้นมันสามารถดูดซึมอาหารต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายขี้เลน พวกขี้เลน พวกของสกปรกที่อยู่ในน้ำอ่ะ พวกเศษ เศษสาหร่าย เศษขี้เลน พวกเนี้ย การที่มันมีลำไส้ยาวเนี่ย มันสามารถดูดซึมอาหารได้เยอะ แต่การที่มันเนี่ยมีการผลิตไข่ มีการผลิตไข่ค่อนข้างถี่ทำให้ปลาหมอคางดำเนี่ยผลิตเนื้อได้น้อย มันก็เลยเป็นปลาที่ไม่อร่อย เพราะเนื้อมันน้อย แต่มันเป็นปลาที่มีการวางไข่ค่อนข้างถี่ แล้วมันประสบความสำเร็จในการขยายเผ่าพันธุ์ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าปลาหมอคางดำอ่ะ ตอนนี้มันเป็นปัญหาหนักในไทย และอาจจะบานปลายไปทั่วโลก เพราะปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปลาสามน้ำ มันสามารถอยู่ได้ในน้ำทะเล น้ำกร่อยและน้ำจืด เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ว่ามันจะออกสู่ทะเลอ่าวไทยแล้วไปเขมร หรือไปทางอื่นเนี่ยมี คือธรรมชาติเนี่ยเขาได้สร้างลักษณะบางอย่างขึ้นมา โดยที่ให้มนุษย์เนี่ยรู้ว่ามันเป็นวิวัฒนาการมาเป็นหมื่นๆปีให้ร่างกายเราเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยคือการตัดกระเพาะอาหารหรือการตัดลำไส้เนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดี เพราะว่าคนที่กินน้อยเนี่ยกระเพาะอาหารเขาจะเล็ก ผู้หญิงที่กินเยอะเนี่ยขนาดของกระเพาะอาหารใหญ่ ผู้ชายหนักสามร้อยกิโลเนี่ยมีขนาดกระเพาะอาหารที่ใหญ่มากกว่าคนทั่วไปสามเท่า ผู้หญิงที่อ้วนเนี่ยมีขนาดกระเพาะอาหารที่ใหญ่มากกว่าคนทั่วไปเยอะ แต่เมื่อเขาเข้าสู่กระบวนการลดปริมาณอาหารลง เมื่อเขาลดปริมาณอาหารลงเนี่ยขนาดกระเพาะเนี่ยมันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อขนาดกระเพาะอาหารเนี่ยมันหดเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะทานได้น้อยลง ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ปลอดภัย และสามารถที่จะรีเฟกกลับมาใหญ่ได้อีก ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ปลอดภัยมากกว่าการตัดลำไส้และตัดกระเพาะอาหาร มีช่วงหนึ่งอ่ะเอทานอาหารแค่วันละมื้อสองมื้อเอง ทีเนี้ยพอเราอ่ะอยากจะอยากจะกินเยอะๆอ่ะมันกินไม่ลง เหมือนกับว่าเราทานน้อยอ่ะมาสองสามเดือนละ พอเราอยากจะมาทานแบบจัดหนักบุฟเฟ่เนี่ย พอเราอยากจะมากินอาหารบุฟเฟ่จัดหนักอ่ะ มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้ เพราะว่าขนาดกระเพาะเนี่ยมันหดเล็กลง พอทานเข้าไปสองจานเนี่ยอิ่มแล้ว ทานมากกว่านั้นไม่ได้ คือมันจะไม่สามารถทานทานได้เยอะอะ พวกที่เป็นแชมป์นักกินจุ คนที่เป็นแชมป์นักกินจุเนี่ย พวกหมออ่ะมันเอาไปตรวจนะ ไม่ใช่มันไม่เอาไปตรวจ คือบางคนน่ะ ตัวผอมก็จริงนะ ผอมๆเนี่ยแหละ แต่ขนาดกระเพาะเขาใหญ่มาก คือเป็นคนรูปร่างผอมแต่ขนาดกระเพาะเขาใหญ่มาก เพราะว่าคนญี่ปุ่นมองว่ากีฬาการกินจุเนี่ย มันสร้างชื่อเสียงให้ เขามองคนญี่ปุ่นจะมองว่าการแข่งกิน การแข่งกินจุเป็นเกมกีฬา เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนน่ะเขาจะฝึกที่จะกินเยอะๆ ฝึกที่จะกินบุฟเฟ่ทุกวัน บุฟเฟ่ก็คือแม่ง เข้าใจคำว่าบุฟเฟ่มาบุฟเฟ่ก็คือกินสองชั่วโมงยังไม่อิ่มเลย เดี๋ยวกินนั่นกินโน่นกินนี่เนี่ย ปริมาณอาหารในกระเพาะเนี่ยอาจจะหนักกว่าห้ากิโลอ่ะ บุฟเฟ่นี่ก็คือกินแบบกินไม่อั้นอ่ะ คนที่ฝึกฝึกกินบุฟเฟ่ทุกวันเนี่ย ขนาดกระเพาะมันก็จะใหญ่อ่ะ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะไป จะไปแข่ง ไปแข่งกินจุ เอ๋ไม่รู้นะว่าทำไมกีฬาแข่งกินจุเนี่ยมันถึงได้รับความนิยม ช่วงหนึ่ง มีช่วงหนึ่งอ่ะ กีฬากินจุเนี่ยเป็นกีฬา เป็นการแข่งขัน มีมีการแพร่หลายในอเมริกา ยุโรปและที่ญี่ปุ่น เป็นกีฬา แต่ไม่ได้ นิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่ การแข่งกินจุเนี่ยนิยมในในเมืองนอกอะ แต่ไม่ได้นิยมในเมืองไทย เพราะจริงๆมันอันตราย คือมันเป็นวิธีที่อันตรายนะ แต่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาสี่หมื่นกว่าปีอะ เพราะฉะนั้นกระเพาะของมนุษย์เนี่ย ยืดได้หดได้ คนที่เกิดมามีลำไส้สั้น นั่นก็เป็นพันธุกรรม เป็น เป็นพันธุกรรมเฉพาะ คนที่เกิดมามีพันธุกรรมที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลก บางคนเกิดมาเป็นเด็กเผือก เกิดมาเป็นช้างเผือก ควายเผือก ช้างเผือก เพนกวินเผือก คนเผือก พ่อดำแม่ดำลูกขาว ตาสีฟ้า ผมสีขาว ผิวสีขาว คือมันเป็น มันเป็นเรื่องของพันธุกรรม คนที่เกิดมาลำไส้สั้นน่ะ ก็ ก็อาจจะดีตรงที่ว่าอ้วนยาก แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ การ การดูดซึมสารอาหาร มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคขาดสารอาหารสูง เพราะขนาดลำไส้มันสั้น คนที่อยากจะลดน้ำหนักโดยการไปตัดกระเพาะ ไปผ่าตัดกระเพาะให้เล็กลง กับคนที่ไปตัดลำไส้ออกครึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่คุ้ม เป็นวิธีที่มีการเสี่ยง การทำศัลยกรรม การแปลงเพศ การทำศัลยกรรม การแปลงเพศอ่ะ ไม่ใช่เรื่องสนุก มันมีความเสี่ยงหมด ก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมหน้า ก่อนที่จะทำศัลยกรรมหน้า ก่อนที่จะไปทำนม ก่อนที่จะไปแปลงเพศอ่ะ หรือจะไปตัดลำไส้ตัดกระเพาะเนี่ย ควรจะศึกษา ควรจะศึกษาเรื่องนี้ให้ดี ไม่งั้นคุณจะมาเสียใจทีหลัง สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ